ไฟขาวที่ยัง ตามมา แค่จะมี
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาแพนจ๋า
ค่ะ
ไม่มีอะไรใช่ไหม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
โอ้ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ทำอะไรกันดี
เอาแพนจ๋าวันนี้มาร่วม
อ๋อ
อยากจะอวยความยินดีกับทางคามาเป็นไงบ้าง
ได้ค่ะก็ขอแสดงความยินดีกับ KARMART นะคะ ครบรอบ 15 ปีค่ะ ยิ่งใหญ่มากจริงๆต้องบอกเป็นครั้งแรกที่มีโอกาสได้มาร่วมงานกับ
อือฮะ
KARMART ด้วยค่ะ ก็ขอให้มีปีต่อๆไปที่แข็งแรงค่ะ
อืมจริงๆ KARMART มันเป็นส่วนรวมของ beauty ทั้งหลายเนาะใช่มันมีครบทุกสิ่งอย่าง
ค่ะ ความสวยความงามทุกอย่างใช่ค่ะ
ทำงาน
ก็วันนี้ก็จะได้เห็นโชว์ได้เห็นความหลากหลายของแต่ละแบรนด์ด้วยค่ะ ก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโชว์ในวันนี้ค่ะ
อย่างตัวแพนเองช่วงนี้เป็นไงบ้างฮะไทม์ผ่านเวลาตาย
ใกล้แล้วค่ะ <laughs> ใกล้แล้วค่ะ
<laughs>
ตอนนี้เดือดทุกคิวนี่พี่บอยมาด้วยเลยบอกว่าโอ้โหเราเป็นถ่ายไปแล้วก็
เออ
on ไป แต่ว่าก็จะเรียกไงมาพร้อมคุณภาพให้คุณผู้ชมได้ชมกันแน่นอนค่ะ
อืม
ก็ยังถ่ายทำกันอยู่
อืม
ค่ะ ก็ตอนนี้ on พร้อมกัน2เรื่องคือไทม์หมุนเวลาตายแล้วก็เฒ่ากระดังงา
ได้ครับ อ่าฮะเออใช่ใช่มาเมาส์มาสองเรื่องทีเดียวเลย
ค่ะ พร้อมกัน 2เรื่องเลยค่ะศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็สามารถรับชมได้ค่ะ
มันชนเวลาชนกันไม่แพนหรือไม่ชนกันก็คือต่อ
คนละวันค่ะคนละวันกันเท่าไทม์เนี่ยวันศุกร์
คนละวัน อืม
ตอน4 ทุ่มกว่า หรือว่าจะไปดูย้อนหลังได้ที่แอป True ID ค่ะ ส่วนเฒ่ากระดังงาเนี่ยมาเสาร์อาทิตย์ ในช่อง Workpoint ก็ไปดูย้อนหลังได้ที่ Netflix ค่ะ
แต่กระแสมาแรงทั้งคู่เลยนะทั้งสองเรื่องเลยนะทั้งเรื่องทาง
ก็เป็น2 เรื่องที่คนละแนวเลยค่ะใช่แล้วเราก็ใช้เวลาทำงานกันมาเฒ่ากระดังงาจบก่อน
เรื่องเด็กคนละเนี่ย อืม อืม
แต่ว่าไทม์เนี่ยตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่ด้วยค่ะ
ทำยังไม่จบเลยถ่ายไปออนไปเดี๋ยวตอนนี้ฮะ
ยังไม่จบเลยค่ะเดือดทุกคิวแต่สนุกมากค่ะ
เออ
ก็เป็นคนละแนว ก็เป็น
อืม
แนวใหม่ที่มีโอกาสได้ทำงาน production ใหม่ๆอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็คิดว่าน่าจะถูกใจคุณผู้ชม เพราะมันเป็นแนวแบบแฟนตาซีฆาตกรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อย่างเรื่องไทม์มีกระแสชื่นชมแพ้มากแพนมากในเรื่องของการแสดงอะไรเงี้ย
ไทม์ค่อนข้างมี feedback ที่ดีมากค่ะเพราะว่าเป็นแนวใหม่ที่แพนไม่เคยเล่นแบบนี้เหมือนกันแล้วก็ด้วยบทประพันธ์
ดีมากอะฮะ อืม
ที่มีอะค่ะ แล้วก็มาปรับเป็นบทละคร ซึ่งก็เพิ่มความเข้มข้นมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
ตอนแรกหลายคนกลัวว่าดูแล้วจะงงอย่างพอไปดูจริงๆก็ไม่งงก็เข้าใจ
ใช่ๆเพราะว่าเหมือนอย่างที่พี่ชอตบอกว่า ถ้าอ่านเรื่องอาจจะแบบ การทำงานมันยากแน่นอน แต่ว่าจะย่อยให้ง่ายที่สุดสำหรับคนที่ดูอะไรเงี้ยค่ะ
อา
ก็สามารถมาติดตามดูได้ย้อนหลังได้
หลายคนชมเวลาเข้าคู่กับบอยปกรณ์แบบโอ้โฮแบบรับ
ค่ะ
ถึงรับส่งกันถึง <chuckles> ตัวละ
เป็นครั้งแรกที่ได้ร่วมงานกับพี่บอยแบบเต็มๆเหมือนกันซึ่งก็ซีนอารมณ์เยอะมาก
ซีนอารมณ์อะฮะ
แล้วก็ซีน dark ๆต้องยิงกันฆ่ากันอะไรก็มากมายอะไรเงี้ยค่ะ ก็เป็นอีกแนวหนึ่งที่เราได้มีโอกาสมาร่วมงานกัน ซึ่งเรียกว่าทำงานกันเป็นทีมดีกว่า ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังทุกคนค่ะ
พอหลายกระแสชื่นชมอย่างงี้เรา fulfill มากขนาดไหนแพน
ชื่นใจค่ะ ชื่นใจเพราะว่าเราก็เหมือนกับคนทำงานเราก็อยากทำอะไรที่มันมีการเปลี่ยนแปลง แล้วก็มันก็เหมือนได้พัฒนาตัวเองด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อะฮะ
แล้วด้วยบทที่มีความยาก ทุกคนก็พยายาม
เออ
ทำงานของตัวเองกันอย่างเต็มที่ แล้วก็ได้เจอพี่ๆนักแสดงที่มีความสามารถเนาะทุกๆคนอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ผู้กำกับทีมงานทุกคนก็รู้สึกว่าเราดีใจที่มีโอกาสได้ทำชิ้นงานที่ดีค่ะ
นอกจากกระแสละครมาดีแล้วปีนี้การเรื่องธุรกิจของแพนก็ปังไม่หยุดเหมือนกันไปต่ออย่างไม่
ค่ะ ปีนี้
ขยาย
หยุดยั้ง
ไปต่อค่ะ
สุดธุรกิจสุดๆ
เออไปต่อ
ไปต่อ
กี่สาขา
อย่างไม่หยุด
ค่ะ
ละคะ
ยั้ง
ไปต่อค่ะก็ไป collab แบรนด์กับน้องๆที่เชียงใหม่ชื่อแบรนด์ตะลอนค่ะก็เป็นอะไรที่เราเดินทางไปบ่อยอยู่แล้วชอบใส่เสื้อผ้าที่ดูเรียบง่ายอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เลยคิดว่าแล้วเราก็เป็นคนชอบเดินทางชอบท่องเที่ยวก็คิดว่าน่าจะตอบโจทย์ซื้อเขาจนแบบ
อ่า
จนต้องมาขอ collab กันว่าขอมาทำร่วมกันอะไรเงี้ยค่ะก็ได้รับ feedback ที่ดีมากๆก็ชื่อแบรนด์ตะลอนค่ะอยู่ที่เชียงใหม่แต่ว่าตอนนี้มีสาขามาอยู่ที่กรุงเทพและที่ Central World แล้วก็ The Market เผื่อว่าถ้าเกิดใครสนใจอยากลองอะไรเงี้ยค่ะก็มาดูได้ค่ะ สนใจไหมคะ
อา
ใส่ได้ไหมคะ
การไป collab กันนี้เรา
บอกมาได้ free size เลยค่ะ
ต้องคุยกันยังไงให้เผื่อถึงเพื่อจะให้เข้ากัน merge กันระหว่างสองฝั่งอะไรเงี้ย
จริงๆแล้วน้องๆก็เป็นแบบเป็นเขาเรียกว่าไงดีเป็นคนรุ่นใหม่ที่ทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็ได้อุดหนุนกันอยู่แล้วก็เลยคิดว่าเฮ้ยพี่แพนมาลองทำมาทำร่วมกันไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแพนก็อยากทำกับน้องเป็นสไตล์ในแบบที่เราชอบเพราะอะไรที่เราชอบมันจะทำออกมาได้อย่างมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนกับ Teddy House ตุ๊กตาหมีอะไรเงี้ยมันก็ยังคงอยู่เป็นเรื่องราวที่อยู่รอบๆตัวเราเสมอค่ะ
เหมือนคอลเลคชันใหม่กำลังจะออกใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
ต้นเดือนหน้า
คริสต์มาสกำลังอุ๊ยทำไมรู้ด้วย <laughs> เร็วยิ่งกว่าส่องอยู่
พอส่อง เออ
ต้นเดือนหน้าคอลเลคชันคริสต์มาสกำลังจะมาค่ะใครที่พร้อมเดินทางท่องเที่ยวก็มีให้ได้เลือกเยอะแยะเลยค่ะ
ดูเหมือนธุรกิจเสื้อผ้านี่แพนอีกหนึ่งความตั้งใจเนาะ
จริงค่ะแต่มันก็ไม่ง่ายคือแพนว่าทำหยิบจับทำอะไรสักอย่างมันไม่ใช่ง่ายเลยแต่เพียงแต่ว่าเราก็คิดว่ามันเป็นโอกาสที่ได้มาเจอน้องๆที่เขามีพลังมีไฟในการทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะและเป็นความชอบของเราด้วยก็เลยลองทำด้วยกันอะไรเงี้ยซึ่งน้องๆเขาก็ตั้งใจทำมากจนเรารู้สึกว่าโอ้โฮถ้าน้องทำขนาดนี้เราก็เต็มที่เราก็ดีใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แต่ละคอลเลคชันแพนลง in detail มันไปมากน้อยขนาดไหน
detail คือเราก็จะใส่ความเป็นตัวตนของเราลงไปในคอลเลกชันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เรื่องของผ้าเรื่องของอะไรเงี้ยก็มาเรียกมาเจอกันตรงกลางระหว่างความเป็นแบรนด์ตะลอนของน้องๆเขาเพื่อให้มันมีคนเห็นแล้วรู้สึกว่าเป็นตัวเราด้วยแล้วก็เป็นแบรนด์ของน้องๆด้วยค่ะ
แล้วยังไงคะจะขยายไปกี่สาขาเอ่ย
อุ๊ยตอนนี้น้องๆเขาขยับขยายมีพัทยามีกรุงเทพเนี่ยค่ะแล้วก็เชียงใหม่หลายๆที่ก็เดี๋ยวรอติดตามได้หรือใครสนใจอันไหนอะไรเงี้ยค่ะก็จะรีบแพ็กรีบส่งให้อย่างรวดเร็ว เป็นคุณลูกค้ามาก่อนไงเราเลยรู้ว่าเราซื้ออะไรเราก็อยากได้ของเร็ว
อา
ถ้าอยากได้ก็ต้องไปซื้อไปลองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยพยายามจะเอาสิ่งเหล่านี้ให้ตอบโจทย์คนที่เขาเป็นคุณลูกค้าเหมือนกัน
นี่คือ
ค่ะ
สุดท้ายของปีนี้ปีหน้าวางอะไรไว้คะ
ปีหน้าเหรอคะก็มี project ที่เป็นซีรีส์ที่จะเตรียมตัวถ่ายทำต่อเนื่องค่ะก็เป็นเรื่องใหม่เดี๋ยวอุบไว้ก่อนเดี๋ยวปีหน้าเริ่มกันใหม่
อ่า เออธุรกิจ
มีอีกหลายอย่างค่ะ
งานการไม่เคยหยุดเลยนะแพน
นะคะ หยุดไม่ได้เลย
<chuckles>
<laughs> สนุกค่ะสนุกก็ขอให้เป็นอีกปีที่เราเนาะมีความเคลื่อนไหวตลอดค่ะ
หลายคนยังแซวอยู่ตลอดแหละทำงานเหมือนร้อนเงิน
เออ
ร้อนเลยนะ
หยุดไม่ได้เลย <laughs> ทำงานแล้วก็ไปออกกำลังกายตีกอล์ฟไงแล้วก็ไปทำธุรกิจไปอะไรคือมันก็มีเรื่องอะไรที่เราอยากทำมากมายมีเรื่องของการเดินทางมีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็เป็นครอบครัวใหญ่เราก็รู้สึกว่าการที่เราอยู่รวมกันเยอะๆมันก็เนาะมันก็
เออ
ได้ดูแลกันอย่างเต็มที่อะไรเงี้ยค่ะและหลานกำลังโตด้วย
เออฝั่งพี่หมีเขาไม่ได้เบรกใช่ไหมว่าพอบ้างเถอะงานเงินแล้วเออ
ค่ะ พี่หมีล่ะคะพี่หมีก็วิ่งไม่แพ้กันเลย <laughs> ลุงกับป้าไม่หยุดเลยก็เรียกว่ามีความสุขกันทุกวันค่ะ
เพราะบ้างงานทั้งคู่
ใช่ใช่ ไม่ทิ้งโอกาสที่อะไรใหม่ ๆ ที่จะเข้ามากันค่ะ
เออ
โอเคขอบคุณครับแพน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ได้เลยค่ะ
แพนดูแลตัวเองอย่าง ดูแพนก่อน